รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ กรมการพัฒนาชุมชน เสนอรายการ สุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราสองคนก็จะพาท่านผู้ชมไปที่หมู่บ้าน OTOP ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสุดยอดจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสุดยอดของจังหวัดนั้นๆครับ
แล้ววันนี้นะคะเรายังคงเดินตามรอยเส้นทางเลียบทะเลอ่าวไทยกันที่นี่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
จังหวัดจันทบุรีนี้ถือว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นดินแดนแห่งวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่ครบถ้วนทั้งดินทั้งน้ำมีทั้งทะเลทั้งภูเขา
ค่ะ
ก็เลยทำให้ประชาชนที่นี่นะครับ มีอาชีพชาวประมง
อืม
แล้วก็ทางด้านเกษตรกรรมนะครับ แหล่งท่องเที่ยวก็มีมากมายทีเดียวครับ
และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่นี่ค่ะก็คือ
ครับที่นี่คืออนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่ชาวจังหวัดจันทบุรีนี้เคารพนับถือทุกคนต้องมาสักการะขอพรสถานที่นี้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน เราก็ต้องเช็คอ
เราก็ต้องมาเช็คอินค่ะ
ิ น
วันนี้เลียบทะเลอ่าวไทยจะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามชั่วโมง สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นเองครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้าน OVC หรือ OTOP Village Champion ที่บ้านบางกระจะ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีของดีและมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทีเดียว สมเป็นสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยวครับ คุณผู้ชมตามไปดูพร้อมกับเราเลยครับ และจุดแรกเราจะพาคุณผู้ชมออกจากตัวเมืองจันทบุรีไปแค่ เจ็ดจุดสาม กิโลเมตร สู่บ้านบางกะจะไปชมกลุ่มเสือท่าฉลับครับ
สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ ก่อนอื่นก็คงต้องถามเลยค่ะว่าหมู่บ้านมากาจะนี่มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรคะ
อืม
อืม
กระจะแปลว่าอะไรอ่ะ
ก็จะ มันเป็น
อืมก็มันเกี่ยวกับอีกาก็ยังงง
คือคือมันมาอีกาอีกาจับอีกาจับ
อีกาจับ
อีกามาจับ
ครับที่
ก็เลยเป็นกระจะ
บางกะกาจับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกระจะ
เออ
อ๋
เรื่อยๆคือมัน
เพี้ยนเรียก
อ
จะเพี้ยน
เพี้ยนมา
กา
เพี้ยน
เรื่อยๆ
จับ
มาเรื่อยๆอา
เออ
กาจากกาจับมาเป็นกระจะ
กาจับ
กระจะ
กาจะ
โอ
เออ
นะครับคือคือมันจะเพี้ยนจะเพี้ยนมาเรื่อยๆนะ
เค
ค่ะ
ครับ
อืมเอาละมาบางกระจะมาท่าฉลับอะไรคือเอกลักษณ์ของที่นี่เลย
นะครับ คือเอกลักษณ์นะครับคือมันโดดเด่นหลายด้านนะครับคือต้องต้องยอมรับก่อนว่าในพื้นที่ตำบลบางกระจะเป็นพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับเรื่องของป่าชายเลนมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนต่างใช้ชีวิตวิถีร่วมกันอย่างอย่างพี่แบบน้องตลอดคือบางกระจะเนี่ยคือตำบลแต่ท่าแฉลบเขาน้อยก็คือหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งโดดเด่นในเรื่องของการทอเสื่อในการของการปลูก
อืม อืม
อืม
กก
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วกกในในฝั่งของท่าแฉลบเขาน้อยเนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความเหนียว
ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นกกที่อยู่ในพื้นที่น้ำก่อย
ค่ะ
อ่า
นะฮะความโดดเด่นของเขา
เอาล่ะวัน
อ่า
นะครับ
นี้วันนี้เราสองคนมาแล้วเนี่ยจะได้เห็นการทำเสื่อกกไหม
อ่า
ได้ได้ได้ครับก็
ตรงนี้คือสถานที่นี้คือ
ตรงตรงนี้คือศูนย์นะครับตรงนี้คือศูนย์รวมของชาวบ้าน
ครับ ครับ
ที่มีความรักแล้วก็ยังอนุรักษ์การทอเสื่อการทำกกอยู่
ครับ
ที่นี่มีการทำนากกให้เห็นกันได้ทั่วไปเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าคุณผู้ชมจะถ่ายรูปกับนากกแล้วล่ะก็มีที่นี่ที่บ้านบางกะจะหมู่บ้าน OVC ครับ และจากต้นกกที่ปลูกในนาเหล่านี้ก็จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์จักสานชื่อดัง และเป็นสินค้า OTOP ที่ขึ้นชื่ออีกด้วยครับ
เอาล่ะมาดูวิธีการเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
การจับกกค่ะ
เริ่มต้นแล้วหลังจากเก็บต้นกกมาจะได้แบบนี้
อ่า แบบนี้ค่ะแล้วมาผ่าเป็นเนี่ยผ่าเป็นเส้นๆทีนี้เวลาผ่าออกมาเสร็จเราก็จะเราก็จะรีดเอาส่วนที่เป็น
แบบนี้
ได้กี่อันต้นหนึ่งได้กี่เส้น
ห้าเส้นค่ะ
อ๋อห้าเส้นแล้วก็เอาตรงไส้ออก
เส้นห้าเส้นก็ ไส้ออกเอาแต่ส่วนที่เหนียวคือผิวของกกไว้ค่ะ
โอ้ยใครเป็น
อ๋อเอาแต่กบ
ค่ะ
คนคิดเนาะมีดมันมีกี่อัน
เส้น
เล่มเดียวเดียวค่ะ
มีดเล่มเดียวสามารถผ่าเป็นสี่เลย
ค่ะเขาทำคล่องมากค่ะอัน
เออ
โอ้ยต้องอาศัยความชำนาญ
นี้
แต่เหนียวมากค่ะนี่
เหนียวเหนียวค่ะ
เหรอ เออ
อ่ะหลังจากผ่าเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เอาไปทำอะไร
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ก็เอาไปตากแห้งนี่ค่ะ ที่แขวนไว้
ตากแห้งตรงนู้น
อ๋อ
ค่ะ
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือย้อมกันหน้าบ้านตากแดดกันหน้าบ้าน แล้วก็นำมาสานกันเลยทีเดียวครับ
นี่คือสีธรรมชาติ
สีธรรมชาติค่ะไปย้อมสีค่ะเนี่ยจะได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ไปย้อมสี ก็จะเป็นสีที่เราต้องการ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะสี
ค่ะจะเป็นสี
สีอะไรต่อสีอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
แล้วอันนี้ก็มาถึงขั้นทอได้
อ่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ก็สนุกดีเนาะ
วันหนึ่งทอได้สักกี่ผืนคะเสื่อค่ะ
สองผืนค่ะ
หนึ่งวันสองผืนถือว่าได้เยอะ
สองผืนค่ะ
ผืนหนึ่งกี่เมตร
อืม
ก็สองเมตรค่ะความกว้างขนาดนี้ก็ประมาณสองเมตรค่ะ
ผืนหนึ่งสองเมตร
ก็มีสองคนช่วยไงเร็วนะคนหนึ่ง
เออ
ค่ะ
เสียบคนหนึ่งนั่ง
คนละผืน
ง่ายๆจุดเด่นของเสื่อที่บ้านท่าแฉลบคืออะไรคะ
อันนี้
ก็คือลายมัดหมี่ไงคะที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้แล้วก็กกมันก็จะเหมือนกันหมดในจันทบุรีคือเป็นกกกลม
ค่ะ ค่ะ
เส้นกกมีความเหนียวผิวกกก็จะทนทานมากกว่าที่อื่น
อ่า ค่ะ อ่า
มันอยู่ที่ว่า
ค่ะ อยู่ที่ลายอยู่ที่ลายใช่
ที่ลาย
ลาย
ไหมอืม
ลายด้วยแล้วก็ความเหนียวของกกเพราะว่ากกทางภาคน้ำจืดเนี่ยมันจะไม่เหนียวเหมือนทางบ้านเรา
ครับ
ค่ะ ไม่เหนียวคืออะไรใช้ได้อยู่ไม่กี่ปี
ไม่ทนกรอบง่าย
อ่านี่อยู่ได้กี่ปี
ด้วยนี่นานมากเลยนะคะนาน
เป็นสิบแล้วนะ
เกินสิบไหม
เกินค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากสารกกของที่นี่นะครับก็ได้รับรางวัลการันตีมากมายหลายรางวัลแล้วก็มีความหลากหลายของรูปแบบมีการประยุกต์ใช้งานต้นกกมาทอเป็นวัสดุเครื่องใช้ต่างๆเรียกว่าครบเลยทีเดียวครับ สมแล้วกับที่เป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน OTOP Village Champion ครับแล้วถ้ามากันที่จังหวัดจันทบุรีไม่พูดถึงของดีประจำจังหวัดก็คือพลอยนับว่ามาไม่ถึงนะครับที่บางกะจะนี่ก็เป็นแหล่งพลอยชั้นดีของจังหวัดจันทบุรีทีเดียวครับ คุณผู้ชมสามารถดูกรรมวิธีการขุดพลอยในบ่อพลอยต่างๆได้เลยครับและถ้าสนใจจะสอบถามจะขอซื้อตั้งแต่ยังไม่เจียระไนก็เป็นไปได้นะครับและพลอยของที่นี่ก็มีคุณภาพที่โดดเด่นไม่เหมือนใครครับ
คือคือพลอยบางกระจะจะเป็นพลอยที่
แข็ง
แข็ง
ที่สุดในโลกอืม
ที่สุดในโลกเลย นะครับ ยิ่งเป็นบุษราคัมด้วยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ใช่ อา
แล้วก็ความแวววาวแล้วก็ในเรื่องของการแตกการการแก่งของเนื้อเนี่ยได้รับการการันตีนะจากจากจากสมาคมพลอยแล้วนะครับ
ใช่
อัญมณีนะครับ
ที่สุด อืม
ครับแล้วก็พามาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะก็คือศูนย์รวมอัญมณีจันทบุรีครับข้างในจะมีอะไรบ้างไปชมข้างในเลยครับ
และจากบ่อพลอยบางกะจะพิธีกรของเราก็พามาชมอัญมณีที่แปรรูปมาจากพลอยที่มีแหล่งกำเนิดที่บ้านบางกะจะกันนั่นเองครับเราพาคุณผู้ชมมาดูสีสันแห่งอัญมณีซึ่งมีมากมายหลากหลายรูปแบบครับและที่สำคัญพลอยบางกะจะก็เป็นวัตถุดิบชั้นดีที่ทั่วโลกนิยมและให้การยอมรับครับ
จุดดีของพลอยบางกระจะที่แตกต่างกับที่อื่นก็คือของเราจะเป็นพลอยเนื้อแข็งนะคะ แล้วก็ในส่วนของบุษราคัมของเราของต่างประเทศเนี่ยเป็นสีหนึ่งแล้วมาเผาเป็นสีอีกสีหนึ่งแต่ถ้าของบ้านเราของบางกระจะเนี่ยจะขึ้นมาก็เหลืองมาจากข้างเหลืองมาเลยเหลืองมาจากก้อนเลยมาเจียระไนก็เรียกว่าพลอยเนื้อแข็งค่ะที่ความแตกต่างกับที่อื่นก็คือของเราเนื้อแข็งค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสแวะเวียนมาที่จังหวัดจันทบุรีแล้วล่ะก็ลองถามหาพลอยจากบางกะจะดูนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ครับ หลังจากชมพลอยของบางกะจะแล้วเราจะพาคุณผู้ชมกลับมาที่วัดพลับมาตามหาและเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับจากตำนานคำบอกกล่าวสืบต่อกันมาก่อนกองทัพพระเจ้าตากสินจะเข้าตีเมืองจันทบูรณ์ได้มีการทำพิธีทางพุทธศาสนาณวัดพลับตำบลบางกะจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีสร้างพระยอดธงและประพรมน้ำมนต์ให้กับทหารทุกคนในกองทัพเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้เกิดความฮึกเหิมกล้ารบเพื่อชาติมากขึ้น
เอาละครับตอนนี้ท่านนายกก็พาเราสองคนมาที่วัดพลับซึ่งถือว่าเป็นวัดที่คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดจันทบุรีแล้วทุกคนมาก็ควรจะมาแวะสักการะที่นี่ด้วย
วัดพลับของตำบลบางกระจะนะครับมีความสำคัญคือตั้งแต่สมัยปี สองพันสามร้อย สิบ นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์ท่านได้นำไพร่พลนะครับตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา แล้วก็รวบรวมไพร่พลมาทางทางนครนายกมาปราจีนบุรีชลบุรีและยองแล้วก็มาพักทัพณที่วัดทัพ
อ่า ครับผม
แห่งนี้นะครับเพื่อรวบรวมไพร่พล
ค่ะ
ในการที่จะกอบกู้อิสรภาพเพื่อให้พวกเราทุกคนมีผืนแผ่นดินอยู่ทุกตราบทุกวันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเดินทางผ่านมาจังหวัดจันทบุรีก็อยากจะให้นึกถึงวัดพลับ
ครับ
ณที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ แวะมาสักการะที่นี่
วัดมาวัดพลับ
อ่า
มาที่นี่คือศาลพระเจ้าตาก
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทุกคนมาต้องเคารพสักการะ
ถูกต้องครับครับ
นะครับจากตรงนี้แล้วมีอะไรเป็นเอกลักษณ์ของวัดพลับอีกครับ
ก็ของวัดพลับเนี่ยจะมี โดดเด่นแล้วนะครับสร้างในก่อนสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินพระองค์ท่านจะเสด็จมาก็คือ พระปรางนะครับที่เป็นพระปราง
พระปราง
พระปรางอยู่ทางด้าน
ครับผมพระปราง
ทางด้านข้างนี้ครับเดี๋ยวคงจะลองไปดูกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เป็นเป็นของที่อยู่ตั้งแต่สมัยนั้นเลยเปล่าคะ
ก่อนก่อนก่อนครับ
อ๋อ เหรอ
ก่อนสมเด็จพระเจ้าตากเสด็จมานะครับ
หลังจากที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่วัดพลับเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่บ้านเนินวงซึ่งอยู่ติดกับบ้านบางกะจะเพียงเดินทางแค่สี่นาทีเท่านั้นครับ ค่ายเนินวงมีเนื้อที่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบไร่ด้านหน้าเป็นกำแพงสูงหกเมตรล้อมรอบด้วยป้อมคูและประตูสี่ทิศ มีปืนใหญ่จุกช่องกำแพงเมืองตั้งเรียงรายไปตามช่องใบเสมาสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามครั้งรบกับยวนที่มาจากทางทะเลในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ค่ายเนินวงเนี่ยมีคนเข้าใจผิด หลายคนนะครับที่มาคิดว่าเป็นการสร้างสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่จริงไม่ใช่นะครับคือในสมัยรัชกาลที่สามนะครับต้องต่อสู้กับทหารยวน
เออใช่ อืม ครับ
ที่จะบุกเข้ามายึดพื้นที่ของของเราในพื้นที่เรานะครับ
บุกรุกเข้ามาพื้นที่เรา ฮะ
แล้วก็ในในความสำคัญจะมีปืนใหญ่อยู่ทั้งหมดสาม สามสิบเก้ากระบอกใน
ยังอยู่ครบ
ยังอยู่ครบครับแล้วก็ในพื้นที่ดีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบไร่นะครับที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมแล้วก็ไปชมการบรรยายในพาณิชย์นาวีที่อยู่ด้านใน
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มาเที่ยวบางกะจะทั้งทีสุดคุ้มนะครับ เพราะได้มาเที่ยวต่อที่ค่ายเนินวง และยังสามารถชมพิพิธภัณฑ์ต่อได้อีกครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวี ตั้งอยู่ในบริเวณค่ายเนินวง ตำบลบางกะจะ ภายในจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับการค้าทางเรือของไทย มีการรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ได้จากการดำเนินงานด้านการศึกษาวิจัย
ครับ จุดเด่นของที่นี่เราได้ชมอะไรบ้าง
ครับเป็นมีอยู่ทางด้านบนจะเป็นห้องจัดแสดงสินค้าและก็วิถีชีวิตชาวเรือครับผมห้องนี้เราจะมีแบบอ่าเป็นเรือสำเภาที่ทางเราต่อจำลองขึ้นมาครับเป็นเรือ
อ๋อ
ค่ะ
สำเภาสินค้า
แล้วตรงนี้แหละที่เราเห็นตรงนี้คืออะไร
อ่าตรงนี้เป็นสภาพของแหล่งเรือจมครับผมแต่ว่าเป็นของจำลองขึ้นมาเราต่อ
อ๋อ
ทำจำลองขึ้นมาเห็นว่าสภาพของซากเรือสำเภาที่จมอยู่ใต้ท้องทะเลเวลานานๆหลายร้อยปีจะเป็นลักษณะ
มันจะ
จะเป็นยังไ
แบบนี้
มีอะไร
งมีลักษณะ
ใช่ครับ
บ้าง
ยังไง
ผมจะมีพวกหอยพวกเพียงเนี่ยเกาะ
ครับ
นะ
อ่าแล้วที่นี่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ที่นี่คือเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราช
ค่ะ
ราชนครินทร์
นครินทร์ครับพระองค์เสด็จมาวางศิลาฤกษ์อาคารเนี่ยเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนครับ พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดคม
ปี แล้วคนเข้าจะชมเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายไหม
ก็คนไทยของเราก็คนละ ยี่สิบ บาทครับต่างชาติ
ยี่สิบบาท
หนึ่งร้อย บาทครับ
ครับเปิดตั้งแต่กี่โมง
ค่ะ
เปิด เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นวันพุธถึงอาทิตย์ครับ
โดยจุดเด่นอยู่ที่เรือสำเภาขนาดเท่าของจริง ที่ผู้ชมสามารถเดินเข้าไปชมภายในลำเรือได้ เพื่อบอกถึงเรื่องราวการเดินเรือและการค้าขายระหว่างประเทศ
เรือจริงๆวางแบบนี้ปะ
แบบนี้ครับผมเนี่ย
อ๋อเหรอดูซิว่ายังไง
พวกนี้เขาเอามาขายมาแลกเปลี่ยนบรรบรรทุกอะไรมาใช่ไหม
ครับอันนี้จะเป็นของไทยเราเลยครับคือไหสี่หูครับไหสี่หูเคลือบน้ำตาลด้านแหล่งที่ผลิตคือแหล่งเตาเผาแม่น้ำน้อยครับจังหวัดสิงห์บุรี
อ๋อ ค่ะ อืม อื
ครับของ
สิงห์บุรี
ม
ประเทศไทยที่เราส่งออกไปในสมัยก่อนค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
การจัดวางก็แบบสมัยก่อนเลยก็คือเอาฟางครับเอามาวางขั้นเอาไว้ป้องกัน
อืม ฟาง มากันกระเทือน
อ
กระแทกนั่นเองครับผม
ืมอืม
คือไม้ฝางแก้ร้อนในแก้กระหายทำยารักษาโรคเป็นยาครับ
อ๋อเป็นยา เอามาทำเป็นยา
แล้วก็เป็นสีย้อมผ้าได้เหมือนกันครับสีที่ได้จากไม้ฝางเขานี่ก็คือสีแดง
อ๋อ
อืมอืม
ครับเอาไปย้อมผ้า
ค่ะ
ประเทศจีนชอบมากครับ
อันนี้เป็นชั้นบนของเรือนะครับก็จะมาเห็นอะไรบ้าง
ผม นะครับวันนี้เราก็จะจัดแสดงเป็นวิถีชีวิตของชาวเรือความเป็นอยู่ของบุคคลบนเรือนะครับแล้วก็ยังมีรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้บนเรือสำเภานะครับ
ครับ ครับ
บุคคลสำคัญ
อ่า
ตำแหน่งสูงสุดบนเรือสำเภาลำนี้ก็คือทางด้านบนเลยครับ
สอง
ชายที่ยืนชี้นิ้วครับ
ค่ะ
ตำแหน่งนี้เขาเขาเรียกว่าจุนจูนะครับไม่ใช่ไต้
จุนจู
จุนจู
กงครับ จุนจูก็เหมือนกับนายสำเภาเรือเหมือนกับกัปตันเรือนั่นเอง
อ๋อเป็นคนสั่งบงการทุก
ค่ะ
ใช่ครับ
อย่าง เอาใบขึ้น เอาใบลงบิดไปทางไหนก็ว่ากันไป
ใบขึ้นครับ จะไปทางไหนแล้วแต่ครับ แล้วก็ไต้กงจะอยู่ทางท้ายเรือไต้กงนี่เป็นคนที่คอยบังคับหางเสือเรือครับทิศทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนี่ลักษณะของชาวชองนะครับความสูงความสูงก็ประมาณห้าฟุตนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ
อ๋อ
ไม่สูงเนาะไม่
เตี้ยเตี้ย
ไม่สูงครับไม่สูงมากครับ
สูงอืม
หลังจากเที่ยวอย่างจุใจ เราจะไปหาที่พักโฮมสเตย์สวยๆ และหาอาหารทะเลสดใหม่รับประทานกันครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ท่าเรือ
ท่าแฉลบ
ท่าฉลับนะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลจากไม่ไกลจากบางกระจะเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งจะพาท่านผู้ชมไปดูฟาร์มหอยนางรมตัวใหญ่ๆ แล้วก็โฮมสเตย์ของป้าหลวยลุงทมครับ
อืม
เป็นแบบชาวบ้านพื้นๆแล้วก็ไม่หรูหราเลย
ไม่เป็นไรอยากเห็นอยากเห็น
ไม่หรูหราเลยเป็นแบบอยู่อย่างชาวบ้าน แล้วก็แบบชาวบ้านจนๆพื้นๆ
คืนนี้จะอาศัยนอนละ
เออ
เออไปไป
ครับผมครับ
ไปไปนั่งเรือ
กันเลยไหม
ครับผมครับ
นั่งเรือนั่งเรือ
ไปนั่งเรือกันไปเลย
เชิญครับเชิญ
และนี่แหละค่ะก็คือโฮมสเตย์ของป้าหลุยลุงโทมที่เราสองคนจะมานอนพักคืนนี้
ซึ่งห่างจากท่าฉลับมาไม่ไกลเลยนั่งมาสามนาทีห้านาทีก็ถึงแล้ว
แป๊บเดียวค่ะ
แล้วทางนี้ก็อยู่ปากอ่าว ถือว่าปากอ่าวออกทะเล
ปากแม่น้ำจันทบุรี
ปากแม่น้ำจันทบุรีซึ่งออกทะเล
ครับ ครับ
ทะเลไปทางไหน
ไปทางนี้
ไปทางนี้คือไปทางนี้
สำหรับโฮมสเตย์ป้าหลุยและลุงทมนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำจันทบุรี ก็เรียกว่าโฮมสเตย์ลอยน้ำที่นี่มีความสะดวกสบายให้ครบครันทีเดียว มีที่นอนอย่างดี และมีห้องน้ำให้ใช้ได้อย่างสะดวกสบายครับ ซึ่งผู้ที่มาพักป้าหลุยและลุงทมจะคิดหัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมอาหารทะเลสดๆ สามมื้อเต็มๆทีเดียวครับและไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือหอยนางรมสด ซึ่งลุงทมเก็บขึ้นมาให้ได้รับประทานกันสดๆทีเดียวครับ ทีมงานได้แอบถามลุงทม ลุงทมบอกว่ากว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาเลี้ยงถึงเจ็ดปีเต็มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นับว่าเป็นสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยวในหมู่บ้าน OTOP ที่เรียกว่าทั้งสนุกทั้งอร่อยครับ
ทางที่นี่ก็จะเน้นแบบพื้นบ้านชาวบ้านจริง
ชาวบ้านชาวบ้าน
ๆ ครับ ต้องมา
แล้วก็เลี้ยงอาหารป้าหลุยก็ทำอาหาร
ครับ ครับก็อาหารก็จะเป็นอาหารของของบ้านเรา
อืม เนี่ยที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองน้ำพริกปลาทอดแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหอยนางรม
น้ำพริกกะปิที่นี่ได้ข่าวว่าขึ้นชื่อด้วยนี่กะปิที่เนี่ย
ครับคือ ครับผมเป็นกะปิแห่งเดียวของประเทศไทยครับที่ดำน้ำแล้วไปช้อนเคยขึ้นมาทำ
ก็เรียกว่ามาเที่ยวทั้งทีนี่คุ้มทีเดียวครับ ทั้งบรรยากาศดี และทั้งอาหารทะเลที่สดอร่อย มีไว้คอยบริการครับ
เราจะรับประทานอาหารกันที่นี่ฝีมือของป้าหลุย
ค่ะ
นะครับ
และนี่คือสุดยอดเส้นทางการท่องเที่ยว ในหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว หมู่บ้านบางกะจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ที่รอการมาเยือนของคุณผู้ชมอยู่ครับ และเป็นหนึ่งในหมู่บ้าน OTOP Village Champion ของประเทศไทยครับ
พบกับทริปหน้าได้ใหม่ก็ยังตะวันออกอยู่
ไปไปตราด
เลยครับเราไปดูซิว่าเมืองตราดนั้นมีของดีจะแพ้จันทบุรีหรือเปล่าวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
อื ม ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามประจำทริป ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านของบ้านบางกะจะจังหวัดจันทบุรีคืออะไร พิมพ์ OVC ศูนย์หนึ่ง ผลิตภัณฑ์จากสารกบ พิมพ์ OVC ศูนย์สอง ผลิตภัณฑ์จากสารกระจูด ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ผู้โชคดีจะได้รับเสื้อยืดประจำรายการ และบัตรที่พักฟรีท่านละหนึ่งรางวัล ในตอนต่อไปเลียบทะเลอ่าวไทย เราจะพาคุณผู้ชมไปที่บ้านน้ำเชี่ยว จังหวัดตราด